สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีเมถุน ดวงครึ่งปีหลัง 2564 ครับ ครึ่งปีหลังชะตาชีวิตของท่านจะเป็นเช่นไร สำหรับท่านที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมถุน มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีเมถุน ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ คลิปครึ่งปีหลังเป็นคำทำนายระหว่างเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนธันวาคมปี 2564 ครับ เป็นคลิปโดยรวม โดยใช้การโคจรของดาวจรที่มีความสัมพันธ์ต่อชาวราศีเมถุนในช่วงครึ่งปีหลัง ในช่วงครึ่งปีหลังของชาวราศีเมถุน ดาวจรค่อนข้างเดินดีครับ โดยเฉพาะดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมถุน จะมีการโคจรที่อยู่ในมุมที่ค่อนข้างสวย ดาวพุธจะจรไปข้างหน้าครับ และไม่พบกับคู่ศัตรูอย่างเช่นดาวพระราหู ทำให้อย่างน้อยๆครับ ชาวราศีเมถุนจะไม่เจ็บป่วยในช่วงครึ่งปีหลัง และที่สำคัญครับ ดาวพฤหัสบดีในช่วงครึ่งปีหลัง ยังสถิตอยู่ในภพสุภะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีหมายถึงดาวเกี่ยวกับคู่ครอง และดาวเกี่ยวกับการงานของคนราศีเมถุนครับ อาจจะมีเพียงเดือนตุลาคมเท่านั้น ที่อาจจะถอยหลังและตกอยู่ในภพมรณะ ซึ่งอาจารย์ก็มองว่ามันเป็นระยะสั้นๆเท่านั้นครับ การงานของชาวราศีเมถุนจะเริ่มดีขึ้น ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมครับ ดาวประจำตัวของคนราศีเมถุนจะมีกำลังค่อนข้างมาก ทับลัคนาและมีการโคจรตกอยู่ในภพกดุมภะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่จากงานของท่าน งานใหญ่ที่ท่านประสานไว้จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับผลดีครับ มีเกณฑ์ที่จะขายที่ดินได้ บางท่านอาจจะมีงานที่สอง หรือริเริ่มทำธุรกิจเสริมสำหรับตนเอง และงานที่สองนี่แหละครับ จะสร้างเงินเป็นอย่างดี ดังนั้นควรที่จะขยันครับ อย่าหยุดนิ่ง โอกาสและจังหวะจะเข้าหาคนราศีเมถุน ดังนั้นควรแสดงฝีมืออย่างเต็มที่ครับ การงานที่ซบเซาในช่วงครึ่งปีแรก พอเข้าครึ่งปีหลังรับรองครับ ชะตาชีวิตของคนราศีเมถุนจะดีขึ้นกว่าเดิม คนที่ตกงานท่านจะได้งานทำ การงานของท่านจะดูมีความก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิมครับ การงานจะส่งผลถึงการเงินของคนราศีเมถุน ซึ่งทำให้การเงินของท่านดีขึ้น จากรายรับที่มาจากงานของท่านครับ การเงินในช่วง 6 เดือนหลัง รายรับจะค่อนข้างดีกว่าเดิมมาก แต่รายจ่ายของคนราศีเมถุน ก็ยังที่จะสามารถประคับประคองไปได้ครับ เรียกได้ว่าดีขึ้นกว่าเดิม การเงินใน 6 เดือนหลังเรียกได้ว่าค่อนข้างดีครับ โดยเฉพาะในเดือนสิงหาคม และเดือนกันยายน จะมีเงินก้อนใหญ่เข้าหาคนราศีเมถุน ตลอดครึ่งเดือนหลังอาจจะมีเพียงเดือนตุลาคมนะครับ ที่ชาวราศีเมถุนอาจจะต้องรับมือเกี่ยวกับปัญหาค่าใช้จ่าย เพราะในช่วงนี้ดาวพฤหัสจะเดินถอยหลัง ความรักของคนราศีเมถุนครับ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ เรียกได้ว่าสถานการณ์ดีขึ้นครับ แต่ความรักก็ยังมีบางเดือนที่ยังต้องประคับประคองอยู่ครับ เพราะคนราศีเมถุนในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมา ส่วนใหญ่แล้ว ความรักของท่านไม่ค่อยสมหวังครับ และเปรียบเสมือนโดนคำสาป ดังนั้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้ คนโสดก็พอที่จะได้ชื่นใจบ้างครับ แต่อาจารย์ก็บอกว่าเผื่อใจไว้นะ เพราะมันไม่ค่อยจะสมบูรณ์หรือไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าใด ความรักดีขึ้นครับ แต่ก็อย่าไปคาดหวังอะไรมาก ดังนั้นหันมาหาเงินดีกว่านะครับ เพราะชะตาชีวิตของท่านเริ่มที่จะดีขึ้นแล้ว สุขภาพของชาวราศีเมถุนครับ สุขภาพของท่านจะแข็งแรงดีขึ้นครับ และรู้สึกกระปรี้กระเปร่ากว่าเดิม ดาวพฤหัสอยู่ในมุมนี้ จะส่งผลดีเกี่ยวกับกายภาพของท่าน ดังนั้นครับในช่วงนี้จะดูเปล่งประกาย ดูสวยดูหล่อและสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีครับ การเดินทางปลอดภัย ดาวพฤหัสตกอยู่ในภพสุภะของชาวราศีเมถุน แต่มีตำแหน่งด้านในเป็นคู่ศัตรูนะครับ นั่นก็คือเป็นตำแหน่งพินทุบาท มีข้อเสียก็คือ ญาติผู้ใหญ่ของชาวราศีเมถุน มีเกณฑ์เจ็บป่วยและอาจจะมีการเจ็บป่วยหนักได้ในช่วงครึ่งปีหลังครับ มาถึงด้านโชคลาภของชาวราศีเมถุนนะครับ ช่วงครึ่งปีแรกก็พอได้ชื่นใจกับการถูกหวยอยู่บ้าง แต่ช่วงครึ่งปีหลังนะครับ อาจารย์บอกได้เลยว่า การเดินของดาวพุธจะส่งผลดีค่อนข้างมาก ต่อชาวราศีเมถุน และดาวพระศุกร์ครับ จะช่วยอีกหนึ่งดวง ในช่วงเดือนสิงหากันยา ดาวอาทิตย์จะเดินค่อนข้างดีมากครับสำหรับชาวราศีเมถุน มีเกณฑ์ถูกหวยถูกรางวัลใหญ่ และมีโชคลาภเข้าหาชาวราศีเมถุนค่อนข้างบ่อยครั้งครับ เรียกได้ว่าโชคค่อนข้างดีในช่วงครึ่งปีหลังเลยทีเดียว ดังนั้นครับอาจารย์ขอแนะนำให้ชาวราศีเมถุนนะครับ เมื่อท่านเริ่มที่จะถูกหวยหรือมีโชคเข้าหาท่าน แนะนำให้ทำบุญเสริมดวงเข้าไปอีกนะครับ เพราะจะได้โชคอย่างต่อเนื่อง หมายเลขมงคลตลอด 6 เดือนที่เหลือนะครับ ได้แก่หมายเลข 4 หมายเลข 5 และหมายเลข 9 ชะตาชีวิตของชาวราศีเมถุนในช่วง 6 เดือนหลัง เรียกได้ว่าดีขึ้น ดวงดาวพอที่จะเอื้อประโยชน์ต่อชาวราศีเมถุนครับ โดยเฉพาะดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน จะมีการโคจรค่อนข้างดี ไม่จรเจอคู่ศัตรูในช่วง 6 เดือนหลังนี้ และดาวพฤหัสบดียังอยู่ในตำแหน่งที่สวยประมาณ 5 เดือนเลยทีเดียวครับ ดาวพระเสาร์และดาวพระราหูไม่ได้เข้ามารบกวน หรือสร้างความลำบากให้ชาวราศีเมถุนด้วย ดังนั้นอาจารย์มองว่าช่วงนี้ล่ะครับ เป็นช่วงที่ท่านต้องขยัน และหาประโยชน์ให้ตนเองมากที่สุดนะครับ เพราะโอกาสและจังหวะเข้าหาตัวท่านแล้ว อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้แฟนคลับชาวราศีเมถุนของช่องสุริยะโหราทุกท่าน ครึ่งปีหลัง 2564 ขอให้ประสบความสำเร็จ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ